สวัสดีครับ วันนี้ผมปอนจากช่อง PONDY Channel นะ วันนี้ผมจะมารีวิวเคสที่ใส่เคสที่ผมมีอยู่แล้วผมก็ใช้กับ Samsung Galaxy Tab S6 Lite นะ อันนี้เป็นเคสที่ผมใช้งานเป็นตัวหลักนะฮะซึ่งมันจะเป็นตัวนี้นะ สีที่ทุกคนเห็นอาจจะไม่ให้ตรงตามความเป็นจริงนะเพราะสีในกล้องวิดีโอของ Note 10 Plus มันวัดได้ ค่อนข้างที่จะเพี้ยนอยู่นะ อันนี้นะฮะนี่เป็นเคสแม่เหล็กนะครับ โดยที่แบบผมจะอันนี้นะทำให้ดูนะครับ อันนี้ผมไปซื้ออย่างใน Shopee นะในราคา 320 บาทนะเราสามารถวางแปะได้นะ แต่มันจะไม่ใช่ของแท้เหมือนที่ศูนย์ซัมซุงมีกันนะครับ อันนี้มันจะแตกต่างกันนิดนึงนะ แต่ยังผมหาความแตกต่างมาให้ได้แหละอ่ะนี่นะฮะที่วางเสร็จแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้มันมีที่ใส่ปากกาให้เราด้วยนะ จะเป็นแบบแปะเอาหัวแปะอย่างนี้นะครับ ดูนะมันจะแปะอย่างนี้ เนี่ยเห็นปะไปแปะอย่างนี้แล้วมันจะอยู่อย่างนี้เลยเห็นปะแต่ว่าถ้าแปะด้านเนี้ยมันจะเอาไม่อยู่นะ แต่บอกว่าเคสนี้มันมีแม่เหล็กอยู่หลายจุดนะ ผมเลื่อนให้ดูนะครับ นี่นะ เห็นนะเนี่ยเห็นปะมันจะมีความหนืดเห็นปะแล้วเราวางไหนมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้ามันอยู่แถบเส้นข้างล่างเนี่ยมันจะมีแม่เหล็กเยอะมากนะผมเลื่อนปากกาให้ดูแล้วกันเนาะนี่แปะอยู่นะนี่มัน ไม่หล่นนะจะแปะอย่างนี้นะจะเป็นอย่างนี้เห็นปะมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวแท็บ S6 Lite มันก็มีให้แปะตรงด้านข้างอยู่แล้วเนาะแต่ว่าสำหรับผมนะถ้าแบบผมจะเอาไปใช้เรียนในเดินเรียนในโรงเรียนเนาะกลัวปากกาหล่นก็จะวางอย่างนี้แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับโอเคนะก็จะเป็นอย่างนี้นะอันนี้คือชิ้นอันนี้เป็นแบบแรกที่ผมใช้งานค่อนข้างบ่อยนะแล้วก็อันนี้สามารถแปะกับ คีย์บอร์ดบลูทูธที่ผมซื้อแยกไว้ด้วยนะนี่เอาตัวนี้ก็มันก็เป็นแม่เหล็กเนี่ยมันก็สามารถแปะได้นะเดี๋ยวให้ดู เนี่ยยังไงมันก็ไม่หล่นนะครับเพราะว่านี่เป็นแม่เหล็กดูดกันได้นะครับโอเคนะแล้วเวลาเราวาง ก็จะเป็นประมาณนี้ให้ดูเวลาวางถ้าแบบผมต้องทำงานเนาะผมจะทำเป็นแนวประมาณนี้นะ แล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวแปะนะฮะนี่นะฮะ โป๊ะแล้วเราก็พิมพ์แล้วผมขยับให้ดูแล้วกันเนาะ ดูเดี๋ยวดูนะเห็นไหม ผมสะบัดแล้วนะ ผมสะบัดแล้วนะเนี่ยมันก็ไม่ร่วงนะถ้าเป็นแบบเป็นตัวอื่นอาจจะร่วงได้นะครับโอเคมาต่อไปนะจะเป็นเคสอีกอันหนึ่งนะจะเป็น ผมซื้อมา2สีนะชิ้นละ160 บาทมั้งใน Shopee นะซื้อมา ตอนที่ได้เครื่องมาใหม่ๆประมาณ1อาทิตย์นะครับก็ซื้อเพิ่มเลยนะครับตอนนั้นเขาไม่มีเคสให้ผมนะนี่นะอันนี้ผมนี้ตัวนี้เห็น ในความจริงมันจะเป็นสีเขียวออกฟ้าๆนี่มันวัดด้วยสีฟ้าเลยนะก็ขอโทษด้วยนะครับอันนี้ก็มีเนี่ยเห็นปะ มันก็มีร่องรอยการใช้งานเนาะผมใส่ให้ดูอันหนึ่งแล้วกันนะเป็นเหมือนกันนะครับโดยอันนี้ผมจะบอกก่อนว่าไอ้เคสที่ผมพูดไปเมื่อกี้มันไม่มีตัว กันรูไมค์กันอะไรเลยนะครับมันเป็นแบบเปิดบนเปิดล่างนะแต่ว่ามันสะดวกดีในการใช้งานนะครับแล้วส่วนอันนี้นะฮะจะเป็นประมาณนี้ ดูนะฮะจะใส่นี้ได้ แล้วมันก็จะมีที่เก็บปากกาให้เราด้วย แต่ว่าจะมีข้อเสียก็คือไอ้ตัวนี้มันจะเว้นด้านข้างไว้ให้เราแปะปากกาให้มันแน่นๆเนาะอันนี้มันก็จะ แปะไม่ค่อยแน่น อันนี้มันก็จะแปะไม่ค่อยแน่นนะครับ มันจะแบบหลุดหลวมๆนิดนิดนึงเนาะ แต่ส่วนใหญ่นะถ้าผมจะใช้เคสตัวนี้นะจะมีสองสีนะจะมีสีเขียวเนาะผมเรียกสีเขียวแล้วกันเนาะในตาคนเราตาของคนเราจะเป็นสีเขียวแต่กล้องเป็นสีฟ้านะเนี่ยผมจะใส่ตัวนี้นะใส่เป็นร่องแล้วมันก็จะมี ผมใส่ให้ดูแล้วกันนะแล้วก็จะมีตัว กันตรงนี้ให้ด้วยนะเห็นไหมผมโฟกัสให้ดูนะครับนิดนึงนะ อันนี้นะเนี่ยเขาจะมีตัวนี้ให้มีกันร่องกันอะไรให้หมดเลย แต่ว่าแล้วเวลาวางก็จะวางได้หลายได้หลากหลายแบบอันนี้มันวางได้แค่2ขั้นนะยังมีแม่แถมแม่เหล็ก2ขั้นนะอันนี้วางได้หลายแบบนะผมวางให้ดูนะครับ อันนี้แบบที่1นะแบบที่1เราจะวางกันอย่างนี้นะครับ เห็นไหม ก็จะวางกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็แบบที่2นะถ้าผมแนะนำเนาะให้พับอันนี้เข้ามานะแบบใครที่มีนะให้เราพับให้มันเป็นสามเหลี่ยมนะมันพับได้นะครับ เป็นเคสที่ยืดหยุ่นมากนะนี่พับได้ก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะ เห็นปะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ แบบที่3ก็คือถ้าผมจะพับนะผมจะพับเป็นประมาณนี้เนี่ย สักครู่นะผมจะสาธิตให้ดูก่อนแล้วกันเนาะหนึ่งนะ โอเคเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าให้เราพับให้แตกต่างจากแบบที่2นะคืออันนั้นมันจะเป็นแบบนี้เนาะให้เราพับนี้มันก็จะตั้งเลยเพราะว่าฉากนี้มันไอแถบไอ ด้านล่างนี่มันมีแม่เหล็กเป็นแผ่นนะครับแล้วเราก็สามารถพับอย่างนี้ได้ระวางอย่างนี้ได้มันก็จะปลอดภัยนะครับต่อไปนะแบบที่4เนาะ แบบที่4ถ้าแบบไปเขียนงานแบบเหมือน iPad ที่ทุกคนใช้กันอยู่เนาะจะเป็นประมาณนี้ ผมทำให้ดูนะสักครู่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะเห็นปะก็จะแบบจดได้ถนัดมือหน่อยแต่ว่าจะเอาไปดูคอนเทนต์อะไรก็จะดูไม่ค่อยถนัดตาเท่าไหร่นะต่อไปน่าจะมีเหมือนจะเป็นอีกแบบหนึ่งมั้งแป๊บนึงนะ หรือว่ามีแค่4แบบวะ อ๋อมันมีแบบนี้ด้วยนะครับถ้าแบบใครที่แบบพี่เลนหน่อยนะแบบไม่เป็นแบบผมเนาะจะเป็นแบบพี่เลนหน่อยก็เป็นแบบนี้มันเป็นแบบที่5นะเห็นปะเอาให้ดูนะจะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งนะจะหมุนให้ดูแล้วกัน แบบพี่เลนหน่อยแล้วกันปรับมุมได้นะให้ปรับให้มันต่างกันได้นะให้แบบระดับมันเข้าไปได้นะครับเนี่ยเห็นไหมปรับได้แต่ว่าเนี่ยแบบนี้ยังไม่ค่อยแนะนำนะแบบพี่เลนนิดนึงเนาะโอเคนะครับต่อไปจะเป็น เคสอีกอันหนึ่งนะไอ้สีฟ้าผมขอไม่รีวิวแล้วกันเนาะมันเป็นเหมือนกันกับตัวสีดำนะครับอันนี้ชิ้นละ160 บาทมีขายใน Shopee เนาะไปหาดูกันได้นะครับพิมพ์ว่าเคส Samsung Galaxy Tab S6 Lite นะไปหากันได้ดูไปลองหากันได้นะครับไปต่อไปเป็นแบบสุดท้ายแล้วเป็นแบบใสนะครับแบบใสนี่คือไม่มีอะไรเลยนะ แบบใส่ได้นะแต่ว่าจะบอกครับว่าจะมีข้อเสียคือมันเป็นพลาสติกมันเป็น เคสใสที่ รอยนิ้วมือติดค่อนข้างที่จะมีรอยนิ้วมือเกิดขึ้นได้ง่ายหน่อยนะบอกแค่นี้นะ มันจะค่อนข้างจะเกิดรอยนิ้วมือได้ง่ายหน่อยแต่ว่าโชว์ มันก็จะโชว์ด้านหลังเลยเห็นไหมนี่นะฮะจะเป็นประมาณนี้เคสใสนะมีเว้าอะไรให้ครบนะเห็นปะ แต่ไม่สามารถเอาคีย์บอร์ดไปแปะได้นะเพราะข้างล่างนี้มันก็ไม่มีแถบแม่เหล็กให้เราโอเคนะครับแล้วก็อันนี้ก็สามารถใส่ปากกาได้เหมือนกันก็แปะปากกาได้นะแปะได้นะครับแต่ว่าจะไม่มีร่องเหมือนไอตัวสีดำนะครับแต่ตัวสีฟ้าเราจะมีร่องให้อันนี้มันก็ มันไม่มีร่องให้แต่ว่ามันแปะได้มันจะไม่ค่อยแน่นนะครับ โอเคนะทุกคนขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าผมพูดเร็วไปพูดตะกุกตะกักไปก็ขออภัยด้วยนะวันนี้มีหลาย ๆ คลิปที่ต้องทำให้ดูนะครับ ขอไปก่อนนะครับทุกคน ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะ ผมจะทำตัวต่อไปจะเป็นตัวของ การใช้งาน Samsung DeX บน tab S6 lite นะครับเป็นทุกคนมีแค่นี้นะครับทุกคน สวัสดีครับ เจอกันครับ